ในระหว่างที่การเมืองกำลังฝุ่นตลบแต่ว่าแผนการปราบปรามธุรกิจผิดกฎหมายเครือข่ายใหญ่ก็เดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องหลังการจับกุมนายตู้ห่าวนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งทางวินัยและอาญารองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ที่ถูกพาดพิงขอให้มีการปล่อยรถของกลางในคดีจินหลิงค่ะยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะอีกด้านหนึ่งปปส.ยอมรับว่าตอนนี้มีการอายัดเครื่องบินส่วนตัวที่นายชูวิทย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเป็นของนายตู้ห่าวเอาไว้ตรวจสอบค่ะ เครื่องบิน private jet ชื่อ HSPSL แล้วก็ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น HSHAO HAO ที่อ่านว่าห่าวลำนี้นะคะยังจอดอยู่ที่สนามบินแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวันนี้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ปปส.เข้าไปยึดอายัดเอาไว้ตรวจสอบว่าเป็นของนายชัยณัฐกรชัยนันท์หรือว่าตู้ห่าวผู้ต้องหาคดีร่วมกันค้ายาเสพติดหรือไม่ นายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.ยอมรับค่ะว่าให้เจ้าหน้าที่อายัดเอาไว้ตรวจสอบจริงและเบื้องต้นพบว่าชื่อของผู้ครอบครองเป็นชื่อบุคคลอื่นไม่ใช่ชื่อของนายตู้ห่าวจึงไม่สามารถตรวจยึดได้ ทีมข่าวไทย PBS ตรวจสอบผู้ครอบครองเครื่องบินลำนี้พบว่าเป็นของบริษัท VR Lux จำกัดค่ะจดทะเบียนในหมวดธุรกิจให้บริการการบินและให้บริการเช่าเหมาลำเคยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงไปใช้บริการหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ส่วนประเด็นของการสอบสวนความผิดของรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับสินบนแลกกับการปล่อยรถหรูของกลางในคดีผับจินหลิงของนายตู้ห่าว ด้านพลตำรวจตรีนิตินันท์เพชรบรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าคณะกรรมการสอบสวนเรียกมาสอบปากคำแล้วครับเบื้องต้นยังไม่มีความผิดทางวินัยและอาญาซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
และผมได้สั่งให้กองบังคับการตำรวจนครบาล 6เนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับ ในส่วนเรื่องการให้ปากคำต่างๆนะครับกับคณะเนี่ยคือท่านรองผู้บังคับการนครบาล 6เนี่ยท่านนี้ก็ได้ให้ปากคำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับก็รอผลขึ้นมานะครับ
นายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุนะคะว่านายตู้ห่าวถูกคุมตัวเข้าสถานบำบัดพิเศษกลางเมื่อวานนี้ปฏิบัติตามระเบียบการเข้าเรือนจำวันแรกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีขั้นตอนแรกต้องไปอยู่ในแดนกักโรคเป็นเวลา 5 วันตามระเบียบการควบคุมโรคโควิด -19 จากนั้นจะส่งต่อไปยังแดนกันชนอีก 5 วันก่อนจะส่งต่อไปยังแดนความมั่นคงสูงเพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะส่วนกรณีที่มีรายงานว่านายตู้ห่าวพยายามร้องขอเจ้าหน้าที่ติดต่อญาติเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตค่ะเพราะว่าอยู่ในแดนกักกันก็ยังไม่สามารถให้เข้าพบได้